ตอนนี้ผมก็อยู่กับ แม่นางนะครับแนะนำตัวหน่อยแม่
สุธิสาม่วงศรี
สุทธิสาม่วงศรี เป็นยังไงทำไมถึงได้มาร่วมชมรมนักวิ่งหมู่บ้านนี้
สนุก
สนุก
ชอบสนุก
ชอบ
ออกกำลังกาย
มันมีหลายแบบนะชอบสนุกนี่แม่ มันมีหลายปัจจัย เมื่อก่อนน้ำหนักเท่าไหร่ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมเนี้ย
หกสิบสอง
หกสิบสองปัจจุบัน
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด ก็ถือว่ามาได้ไกลเพราะว่า มีการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินไหม
เปลี่ยน
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ประเภทอาหารงด
อาหารงด งดหวานงดเข้ม
เออ
กินผักแทน
กินผักแทนจ้ะ
เออกินผักแทน
ตอนแรกก็บ่ค่อยกินหลาย
ไม่ค่อยกินเยอะ แต่ไม่ได้อดอาหาร
บ่
ไม่ได้อดอาหารนะครับไม่ได้
เป็นบางส่วน
เป็นบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มแล้ว
จ้ะ
ครับผม ทีนี้อยากฝากอะไรถึงทางบ้านที่ดูเราอยู่
เชิญเชิญ
เชิญชวนไหมเป็นยังไงว่าดีอย่างไรกัน
ดีที่การงดอาหาร
อ่าฮะ
และ ควบคุมอาหารได้
ครับ
เชิญชวน
ออกกำลังกายนี่เป็นปัจจัยรอง อยากทำต่อไปไหม
ทำจ้ะ
ทำต่อไป เออ
ทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆจนกว่า
จนวิ่งไม่ได้
จนวิ่งจะไม่ได้ ดีมากเลยแม่ดีมากนะครับอยากเห็นอะไรกับหมู่บ้านนี้บ้างในการที่ชาวบ้านออกมาออกกำลังกาย
ๆอยากเห็นที่กู้มาผ้าออกกำลังให้ผู้ภูมิใจจ้ะ
อืม
ทุกคนสุขภาพแข็ง
ทุกคน
ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีจ้ะ
ในหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านเข้มแข็ง
แม่เป็นหมู่บ้านเข้มแข็งสามัคคีนะแม่เนาะ
ใสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน
ใช่ ครับ
ตัวเราเอง
ถ้ามองภาพรวมกว้างๆประเทศไทยตำบลเราอำเภอเราอยากให้มีแบบหมู่บ้านเราไหม
อยากให้มีจ้ะ
เพราะว่ามันมันส่งผลดีจริงๆอ่า
ๆอยากให้มีทุกหมู่บ้าน
อยากให้มีทุกหมู่บ้านผู้นำชุมชนก็สนับสนุน
จ้ะ
นั่นแหละครับ
นี่คือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่ง
อีกปัจจัยหนึ่งใช่ไหมครับผู้นำชุมชนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะส่งเสริมให้หมู่บ้านนะครับโอเคก็ขอบคุณแม่นางมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับ